เลย เดี๋ยววันนี้นะครับบริษัท KN ก็ จำหน่ายตัวโครงเกี่ยวข้าวนะครับ สำหรับคนที่ไม่ใช้รถเกี่ยวข้าวเกี่ยวหญ้าให้วัวเกี่ยวข้าวนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะติดเครื่องตัดหญ้า ตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้า4จังหวะนะครับจริงๆก็ใช้ได้หลายรุ่นเดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการใส่ แล้วเราก็ถอด น็อต3ตัวครับจะมีน็อต3ตัวนี้ครับปกติใส่ตัวตัดหญ้าอยู่ ถอดน็อต3ตัวตรงนี้ออก เพื่อที่จะเอาตัวนี้ใส่เข้าไปแทนนะครับ จะมีจุดยึด3จุดตรงนี้เหมือนกันนะครับ นี้ก็สนใจก็นะครับติดต่อ 0811447999 เราขายแต่เฉพาะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นโครงเกี่ยวนะครับ เป็นน้ำหนักเบาครับผม ส่วนใบมีดก็ไปหาซื้อเอานะครับแบบนี้ที่ไหนก็ได้นะครับ จะเป็นใบถี่หรือใบห่างก็ได้ไม่เกิน10นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการใส่นะครับว่าใส่ยังไง อันนี้เราก็ถอดออกแล้วคราวนี้เรามาดู ที่การใส่นะครับเขาจะใส่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ยึดน็อตเข้าไป3ตัว เดี๋ยวเรา ข้ามขั้นตอนนะครับแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ไขให้แน่นนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ใบมีด เราติดแบบเฉียงๆนะครับ พอเราติดแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจะเฉียงๆ คืออะไร ยกสะพายเลย สะพายข้างหนึ่ง เดี๋ยวเราจะลองทำท่าให้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ใบมีด ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเฉียงๆแบบนี้ แล้วเวลาตัดเรากวาดครับผม กวาดเอาให้ขนานกับพื้นนะครับ เอาตัวให้ ใบขนานกับพื้น นะครับแล้วก็กวาด การใช้งานก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเร่งเครื่องแล้วก็กวาดไปเรื่อยๆนี่นะครับแล้วก็กวาด แล้วเราก็พลิกนะครับกวาดแล้วก็พลิกเพื่อต้อนให้เขาวางกองเป็นกองๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเราจะใส่ใบให้ดูอีกทีนะครับเดี๋ยวขอข้ามขั้นตอน นี่ก็เป็นการใส่ใบนะครับ
นั่นแหละ อันนี้
ครับ นี่เราก็จะเริ่มใส่ใบนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตอนต่อไป แล้วเราก็ไขให้แน่นนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อ 0811447999 นะครับ ตัวแทนจำหน่ายเราก็มีนะครับ ราคาอยู่ที่ 390 บาทนะครับ เห็นชอบถามราคากันเดี๋ยวเราจะแจ้งราคาให้เลยนะครับ 390 บาทพร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทาง ไม่เกี่ยวกับใบเลื่อยนะครับ ใบเลื่อยตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เฉพาะโครงตัวนี้นะครับ สนใจสั่งซื้อนะครับ โทรสั่งซื้อนะครับ ถ้าว่าพิมพ์มาใน YouTube เราจะมองไม่เห็น เราจะไม่ค่อยได้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องให้ดู โอเค นะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้ดูนะครับแต่ตอนนี้เราใส่ไว้ก่อน น้ำมันเราไม่มี ก็คือจะเป็นลักษณะนี้ ใบไม่เกิน 9 นิ้วนะครับ ใช้ใบ 9 นิ้ว อย่าเกิน 9 นิ้วนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากนะครับ โครงเกี่ยวข้าวครับติดเครื่องตัดหญ้าสำหรับคนที่ไม่มีรถเกี่ยวข้าวครับ หรือเกี่ยวหญ้าให้วัวเป็นกองๆครับตัวนี้ สนใจติดต่อ 0811447999 ครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ